แล้วก็ expectation หรือความคาดหวังของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็มองทุกอย่างเหมือนกับเป็นสีชมพูไปหมด แต่พื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ตามธรรมชาติหลายที่เนี่ยมันมีความอันตรายในตัวของมัน แหล่งท่องเที่ยวหลายที่เนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าตามธรรมชาติในอดีตที่ผ่านมาชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ไปอยู่กันหรอก นะฮะเพราะว่าเขารู้ว่ามันอันตรายมันมีปัญภัยต่างๆ เกิดขึ้นหลากหลายหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเลือกอยู่ในที่ที่เขาปลอดภัยมากกว่า แต่ว่าการท่องเที่ยวนี่มองในอีกประเด็นหนึ่งคือว่าถือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา แล้วก็ถือว่ามี capacity ศักยภาพในการจัดการหรือเราจะรับมือตรงนี้ได้ แต่มันก็เพิ่มความเสี่ยงขึ้นมานะครับ และยิ่งไปเจอกับนักท่องเที่ยวที่ไม่พยายามจะทำความเข้าใจกับบริบทในพื้นที่ ไม่ ยอมรับที่จะต้องมีกฎระเบียบกฎเกณฑ์อะไรต่างๆ พวกนี้ที่เกิดที่ก็จะมีบ่อยครั้งนะครับ ที่ว่าถึงแม้ว่าจะมีกฎเกณฑ์อยู่นักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งก็ฝ่าฝืน แล้วก็ผู้ประกอบการก็ค่อนข้างจะเกรงใจไม่กล้าทำอะไร แล้วก็เผอิญโชคดีถ้าไม่เกิดเหตุก็แล้วไป แต่ก็มีเกิดขึ้นอยู่เป็นเรื่อยๆนะครับ นั้นเรื่องนี้คงต้องให้ความสำคัญมากขึ้น และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เนี่ย เมื่อกี้เราพูดกันหลายคนอาจารย์พิษก็พูดอาจารย์นิทานก็พูดว่า การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยราคามัน competitive ราคามันถูกก็พูดง่ายๆ นะครับ มันถูกเพราะอะไร cost หลาย ๆ อย่างมันไม่ได้ใส่เข้าไปในนั้นนะครับ cost เกี่ยวกับเรื่องการภัยสมมติภัยพิบัติ หรือการจัดการภัยพิบัติอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้แบกรับโดยนักท่องเที่ยวโดยตรงเท่าไหร่มันแชร์ลงไปจากทางอื่นมันมีคนอื่นแบกรับ cost ตรงนี้เอาไว้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นและอันนี้ก็เป็นอีกหลาย ๆ เรื่องที่มันมีเป็นเรื่องที่จะต้องคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยต้นทุนการท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะครับมันสูงกว่าที่ค่าที่เป็นจริงตอนนี้ที่เราออกไปขายตอนนี้นะฮะผมไม่ทราบในเรื่องอื่น แต่ผมแน่ใจว่าในเรื่องของภัยพิบัติเนี่ย บางพื้นที่เนี่ยถ้าเผื่อพื้นที่ตัวนี้มันเสี่ยงมาก ผมคิดว่ามันน่าจะมีมาตรการอะไรก็ตามเนี่ยที่ต้อง add ค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ในการที่จะเตรียมจัดการความเสี่ยงเข้าไปตรงนั้นด้วยนะครับเพราะว่าคนที่เขาไปท่องเที่ยวในที่ที่มันไม่เสี่ยงกับที่ที่มันเสี่ยงมากเนี่ยกลายเป็นว่าเท่ากันอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าทุกคนก็ไม่เห็นไม่ตระหนักถึงว่าเอ้ยคุณไปที่ที่มันเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นคุณไปที่เสี่ยงคุณก็ต้องแพง สมมุติเกิดมีเหตุเกิดขึ้นเช่นรัฐบาลจะต้องเอาเฮลิคอปเตอร์เข้าไปช่วยเหลือกู้ภัยต่างๆ ต้นทุนมันสูงนะครับตอนนี้นะฮะถ้าเผื่อเรามีระบบการทำให้ดี เราก็สามารถจะรองรับตรงนี้ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ผมอยากจะเสนอไว้ อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาผมใกล้จะหมดให้เวลาแค่15 นาที อีกอันหนึ่งที่ผมอยากมองในมุมกลับก็คือว่า เราพูดถึงเรื่องภัยพิบัติการท่องเที่ยวเนี่ย มันมีหลายที่เหมือนกันนะครับว่าการท่องเที่ยวเองเนี่ย มันไปเพิ่มความเสี่ยงความเปราะบางให้คนอื่นอยู่ในพื้นที่ นะครับมีตัวอย่างมาหลายที่แล้วนะครับที่เกิดขึ้นความเสี่ยงและความเปราะบางจากภัยพิบัติของคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นนะมันไม่ได้ขึ้นกับภัยตัวภัยอย่างเดียวแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับขีดความสามารถของเขาในการที่จะรับความอ่อนไหวกับเขาที่มี บางพื้นที่นะครับตัวอย่างนะฮะเกิดเหตุว่าการท่องเที่ยวการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไปรุกไล่ คนที่เคยอยู่ในพื้นที่นั้นให้ต้องออกไปอยู่ที่อื่นที่มีความเสี่ยงมากขึ้น คือต้องยอมรับว่าคนที่อยู่ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยบางครั้งเนี่ยพวกเอกสารพวกอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นรองนักลงทุนอยู่แล้วนะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยเขาเข้าใจกฎระเบียบต่างๆมีอะไรต่างๆความเข้าใจทางด้านกฎหมายอะไรต่างๆที่ดี เพราะฉะนั้นมี document มีอะไรที่ดีกรณีอย่างกรณีบ้านทับตะวันที่จังหวัดพังงาอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีว่าพื้นที่เนี่ยถูกพอเกิดเหตุสึนามิ ชาวบ้านที่เคยอยู่ในพื้นที่ถูกอพยพลุกไปอยู่ที่อื่น เขาต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตเขาต้องไปอยู่ในพื้นที่บางคนก็ไม่ไปอยู่ในที่ที่จัดให้แต่ว่าก็เลือกไปอยู่ในที่อื่นๆต่างคนต่างไปบางคนก็ไปอยู่ในที่ที่เสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นกรณีเรื่องที่ดินนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง การท่องเที่ยวหรือการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวบางแห่งเนี่ยพยายามจะทำโดยให้ต้นทุนต่ำเข้าไว้นะครับการก่อสร้างการอะไรต่างๆการใช้ที่ดินเนี่ยก็บางครั้งก็ละเลยนะฮะก็นำไปสู่เรื่องของการหลายที่เลยนะครับทำให้เกิดการกัดเซาะทำให้เกิดการพังทลายของหน้าดินนะครับ และอาจจะนำไปสู่เรื่องของการเกิดดินถล่มอะไรต่างๆในพื้นที่ซึ่งก็จะกระทบกับคนอื่นนะครับ การที่ เข้าไปแย่งน้ำ นะครับทรัพยากรมีการพูดกันหลายที่แล้วนะครับจริงหรือเปล่าเราไม่รู้แหละเพราะว่าบางครั้งฟังชาวบ้านพูดก็ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกัน นะครับว่าแต่ว่า อย่างน้อยๆเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวหรือว่า โรงแรมอะไรต่างๆที่ไปเกิดขึ้นเนี่ยมันเป้านิ่งครับ นะฮะคือถ้าคุณมาแล้วเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะโดน โทษกล่าวโทษไว้ก่อนเนี่ยว่าเป็นเพราะไอ้นี่มาทำให้เกิดปัญหาสารพัดอย่างตั้งแต่ปัญหาน้ำไม่มีน้ำเสีย ปัญหายาเสพติดปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยสามารถโทษได้หมด นะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยต้องเตรียมคำตอบตรงนี้เอาไว้ให้ดีเพราะถ้าเกิดตอบคำโจทย์ตรงนี้ไม่ได้นะครับคุณก็จะกลายเป็น จำเลยทันที นะครับอะไรเกิดขึ้นก็จะกลายเป็นจำเลยนะครับที่และโดยเฉพาะเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยนะครับเรื่องภัยพิบัตินี่มันจุดง่ายจุดติดง่ายจริงหรือไม่จริงยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าการที่จะถูกตกเป็นจำเลยนี่มันง่ายมากทีเดียว แล้วก็ในส่วน อื่นๆที่มันมี การเกิดขึ้นก็ย้อนกลับมาเรื่องเดิมๆนะครับเรื่องของวิธีคิดของนักท่องเที่ยวทัศนคติที่บางครั้งเนี่ย ในประเทศไทยผมคิดว่าเท่าที่ผมสังเกตยังไม่มากเท่ากับในต่างประเทศแต่ว่ามันก็เริ่มมีมาคือมันมีนักท่องเที่ยวที่ชอบ adventure มากๆนะครับชอบอะไรแผลงๆนะฮะพวกนี้เนี่ย ผมไม่ได้ห้ามทำได้นะครับแต่ว่าการท่องเที่ยวในลักษณะแบบนี้เนี่ยทำแบบเชิง mass คงไม่ได้เพราะว่ามันต้องมีน้อยและที่สำคัญคือมันต้องแพง นะครับเพราะว่ามันมี cost อื่นๆที่ต้องใส่เข้าไปนะฮะที่จะต้องเผื่อในการที่จะจัดการเกี่ยวเรื่องความเสี่ยงต่างๆนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการโปรโมทนะครับ การท่องเที่ยวนี่ที่ในพื้นที่เนี่ยนะครับหรือการไม่ว่าจะเป็นแบบเชิงใหญ่เชิงเล็กอะไรก็ตามก็คงต้องเอาความจริงเอาเข้ามาอยู่ใน การนำเสนอด้วยไม่ใช่ว่าให้เขามีมองแต่ด้านเดียวแล้วรู้สึกทุกอย่างมันดีไปหมดเพราะฉะนั้นมันก็จะยิ่งทำให้ไปเสริมทัศนคติของ นักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่ ค่อนข้างที่จะเซตมาตรฐานของเอาไว้ของตัวเองคือว่าตัวเองจะไม่เปลี่ยนมาตรฐานแต่จะต้องการให้คนที่เป็นผู้บริการหรือว่าในพื้นที่ต่างๆเนี่ยปรับขึ้นมาซึ่งการปรับเปลี่ยนมาตรฐานตรงนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มความเสี่ยงเยอะนะครับเพราะว่าถ้าเบื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิถีชีวิตของคนนะครับ หรือว่า วิธีการทำงานความเชื่อนะฮะหรืออย่างที่ผมยกตัวอย่างเรือที่ทำขึ้นมาปกติเรือที่เขาเคยใช้ ในพื้นที่จริงๆมันเป็นแบบหนึ่งซึ่ง มันมีวิวัฒนาการควบคู่มากับลักษณะของพื้นที่อยู่แล้ว แต่บางครั้งเนี่ยมันมีการนำเอา วัฒนธรรมแปลกๆดีไซน์แบบแปลกๆ engineering หรือเทคโนโลยีซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นจากในพื้นที่เอาเข้าไปใช้ในพื้นที่นะครับพอมันก็เข้าไปใช้ในพื้นที่โดยไม่ขาดความการที่จะต้องไปปรับให้มันสอดคล้องกับพื้นที่จริงๆบางทีมันดูเหมือนดีแต่พอมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าไอ้วิธีการแบบนั้นมันใช้ไม่ได้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง นะครับเพราะฉะนั้น สรุปนะครับที่ผมอยากจะ กล่าวในตอนนี้ที่สำคัญก็คือว่า ความรู้และการที่จะต้องมองพื้นที่นะครับอย่าง รอบด้านและมองทั้งเชิงบวกเชิงลบนี่คงต้องเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้อง ทำให้เกิดขึ้น